เอาไง ถามว่า
พี่ตู่เป็นยังไงบ้างครับในสภาพ จิตใจหรือว่าทุกอย่างตอนนี้
จริงๆก่อนจะถึงวันนี้สักสองสามวันเนี่ยผมกับคุณจตุพรก็ได้นั่งสนทนากันนะครับ เราทราบกำหนดนัดหมายวันนี้ แล้ว ก็ต้องเรียนว่า ยังไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลมากนัก เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีหมิ่นประมาทซึ่งโทษก็ไม่สูง ประกอบกับ คุณจตุพรก็มีคำพิพากษายกฟ้องมาแล้วทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ ก็เลยเดินทางมาศาลด้วยความรู้สึกที่ไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไร แต่เมื่อมีคำพิพากษาศาลฎีกาเป็นเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นข้อยุติ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามนั้นพวกเราก็เคารพในคำวินิจฉัยของศาลนะครับ ตัวคุณจตุพรวันนี้เข้าไปในเรือนจำก็ยังมีสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจที่เข้มแข็ง และก็พร้อมที่จะยืนหยัดเผชิญกับความจริง ในทุกสถานการณ์แล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ ก็ต้องเรียนว่า พวกผมก็มีความรู้สึกเห็นใจ แล้วก็ใจหายนะครับ แต่ พวกเราเลือกเดินบนเส้นทางนี้ด้วยตัวของพวกเราเอง เมื่อเลือกที่จะเดินตากฝนมันก็ต้องรู้ว่า จะต้องเปียกปอนแล้วก็เหน็บหนาว แต่ว่า เราเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คงจะเป็นที่ประจักษ์ชัด และเป็นที่รับทราบในสังคมว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมันก็มีจุดมุ่งหมายเพียงแค่ความเสมอภาคเท่าเทียมกันของทุกคนทุกฝ่าย ไม่ได้มุ่งหมายจะ ไปทำลายฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือว่าเป็นความอาฆาตแค้นกันแต่อย่างไร แต่ว่าในระหว่างการต่อสู้ก็ต้องมีความเจ็บปวดก็ต้องมีความมีบาดแผลเป็นธรรมดา ผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าอิสรภาพของแกนนำ ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เกินไปกว่าอิสรภาพของ พี่น้องประชาชนผู้ร่วมอุดมการณ์คนอื่นๆวันนี้คุณจตุพรสูญสิ้นอิสรภาพ ก็เหมือนเหมือนกับพี่น้องประชาชนอีกหลายคนที่ต่อสู้ ในสถานการณ์ทางการเมือง แล้วก็ยังไม่ได้รับอิสรภาพเช่นเดียวกัน เราก็ฝากกำลังใจไปถึงกันนะครับแล้วก็อยู่ข้างในนั้น ก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงอยู่หลายคนที่ เมื่อสักครู่นี้คุณจตุพรก็ได้ พบหน้าพบตากันบ้างแล้วนะฮะเรา ไม่ไม่กังวลนะครับว่าคุณจตุพรจะปรับตัว ในเรือนจำอย่างไรเพราะว่า ชีวิตพวกผมเนี่ยเราปรับใจ เตรียมพร้อมรับสถานการณ์อยู่ทุกวันอยู่แล้ว วันนี้มันเกิดขึ้นกับคุณจตุพรวันต่อๆไปมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนอื่นๆอีก ก็เป็นได้ แต่อย่างที่บอกนะครับ เราไม่ได้รู้สึกเสียใจ เพราะว่านี่เป็นเส้นทางที่เราเลือกและก็เป็นสิ่งที่เรายืนยันมาตลอดจนปัจจุบันครับ
คำพิพากษามาฎีกาในลักษณะนี้เนี่ยมันทำให้คำว่าอภิสิทธิ์สั่งฆ่าประชาชนกลายเป็นคำต้องห้ามไปแล้วหรือเปล่าหรือว่า
ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าในแต่ละคดีเนี่ยก็มีรายละเอียดมีบริบทของตัวเอง ส่วนกรณีของเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อปีห้าสามเนี่ยนะครับ การตรวจสอบค้นหาความจริงเนี่ยมันยังเป็นเรื่องที่ต้องทำกันต่อไป มันเป็นเรื่องที่ไม่มีอายุความสำหรับความจริงที่จะปรากฏในประวัติศาสตร์ ดังนั้นยังไม่มีคำใดเป็นคำต้องห้าม และผมเชื่อว่ายังไม่มีการพิสูจน์ทราบความจริงใดๆที่จะเป็นเรื่องต้องห้ามเช่นเดียวกันก็เป็นหน้าที่ที่ทุกฝ่ายก็ต้องทำกันต่อครับ
แล้วโครงสร้างของแกนนำนปชจะเดินยังไงต่อครับหลังจากนี้
เราก็จะเดินภายใต้หลักการเดิมนะครับเราต่อสู้เพื่อเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และเรายืนยัน ในหลักการนี้ ส่วนการที่ประธานนปชถูกจองจำ จะส่งผลกระทบอย่างไรหรือไม่ ก็ต้องบอกว่าองค์กรเราหล่อเลี้ยงกันด้วยแนวคิด ด้วยอุดมการณ์ทางการเมืองร่วมกัน เพราะฉะนั้นตัวบุคคลแม้ว่าจะเป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าตัวหลักการเนี่ยมันสำคัญยิ่งกว่า เราก็จะ ขับเคลื่อนกันตามสภาพความเป็นจริงที่เป็นอยู่ เหลือใครกี่คนก็สู้กันไปตามนั้น ถ้าจะไม่เหลือสักคนก็ให้เหลือสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราประกาศสิ่งที่เรายืนยัน เชื่อว่าวันต่อๆไปก็จะต้องมีคนเดินต่อครับ
คุณณัฐวุฒิครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นปัญหากับบรรยากาศการปรองดองหรือการทำสัญญาประชาคมไหมคะ
ผมไม่อยากจะไปพูดเชื่อมโยงกันนะครับเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่า พอพรรคพวก ถูกพิพากษาจำคุก ก็จะเอาการปรองดองมาเป็นตัวประกัน ผมว่าเรื่องนี้คิดแยกส่วนกันก็ได้ ถ้าผู้มีอำนาจมีความจริงจังตั้งใจที่จะสร้างความปรองดองจริงๆเราเรียกร้องเพียงอย่างเดียวว่าการปรองดองมันต้องเกิดขึ้นภายใต้หลักการประชาธิปไตย เพราะปัญหาใหญ่ซึ่งเป็นสถานสถานการณ์เฉพาะหน้าของประเทศไทยเนี่ย มันคือความขัดแย้งทางการเมือง เรื่องอื่นๆก็สำคัญแหละครับแต่ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องความปรองดองเนี่ย ถ้าแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองได้เนี่ยเรื่องอื่นๆก็จะเบาลงและง่ายขึ้น ดังนั้นถ้าผู้มีอำนาจมีความจริงใจเรื่องนี้ ก็จำเป็นต้องทำให้ปรากฏเป็นรูปธรรม ส่วนชะตากรรมที่พวกผมเผชิญอยู่มันจะเกี่ยวข้องกับการปรองดองหรือไม่ ผมขอให้เป็นวิจารณญาณของประชาชนก็แล้วกัน มันมีความเสมอต้นเสมอปลายอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือตลอดเวลาสิบปีของการต่อสู้ ก็มีคนฝ่ายหนึ่งอะที่ยังคงถูกจองจำที่ยังมีคดีความอะไรต่างๆนานามากมาย ส่วนบางพวกบางฝ่ายเป็นอย่างไรนั้น ก็ขอให้ประชาชนได้พิจารณาจากข้อเท็จจริง ถ้าการสูญสิ้นอิสรภาพของพวกผมมันจะทำให้การปรองดองเกิดขึ้นได้จริงบนหลักการประชาธิปไตย ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะเสียใจครับ แต่ถ้าการสูญสิ้นอิสรภาพของพวกเรา แล้วหันไปเรื่องของการปรองดองก็ยังเดินไปไม่ได้ แล้วก็ยังมี สถานการณ์หรือมีสัญญาณว่าจะหนักยิ่งกว่าเก่าเนี่ย อันนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ
คิดว่าสิ่งที่เผชิญอยู่เนี่ยค่ะทำให้จิตใจคนเสื้อแดงตอนนี้เป็นยังไงต้องให้กำลังใจกันไหมหรือชินแล้ว
เราให้กำลังใจกันอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าถามถึงสภาพจิตใจของคนเสื้อแดงก็ต้องบอกว่ามันช้ำจนชา เพราะฉะนั้นวันนี้ มันก็เป็นการ บอบช้ำเพิ่มขึ้น ลงในแผลเดิมที่เป็นแผลเก่า เราจะผ่านมันไปได้ เราจะต้องยืนหยัด ในสถานการณ์นี้ให้ได้ เพราะเราไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้น และเมื่อเราอยู่กับโลกของความเป็นจริงเนี่ย ความเจ็บปวดมันก็อาจจะเป็นพลังให้เรายืนหยัดได้ในที่สุด นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าสถานีไปจัดรายการก่อนขอบคุณครับ อาจารย์เอารถมาอาจารย์กลับบ้านนะอาจารย์สวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกัน
อาจารย์ไม่ถ่ายรูปเหรอคะ